สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งกรกฎาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็จะลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้อง มักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่ามีแนวทางจะคอมเมนต์กะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้แนวทางของอาจารย์เอ็ดวิมลเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่ามาครบเลยเนาะจ้าเพิ่นให้มาหนึ่งร้อยสิบหน่วยมาครบเลยจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าหลักร้อยเพิ่นแปดหลักสิบเก้าหลักหน่วยสาม แปด เก้า สามจ้าพี่น้องจ้าจวดจาดฟาดเบิ่มลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของแอดวิมลเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางผู้ใดรอแนวทางของคุณถาวรเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเอาชุดเต็มไปก่อนเนาะสั่นจ้ะรอสรุปอีกมือหอดมือว่าสั่นเนาะจ้ะเพิ่นว่าเนาะเอาชุดเต็มไปก่อนคุณถาวรเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าแนวนี้ละจ้ะข้างบน เอ่อตัวเน้นเพิ่นก็สิหนึ่งแปดกับสามแปดเนาะจ้ะข้างล่างตัวเน้นก็สิศูนย์แปดกับเก้าเจ็ดเนาะจ้ะเนาะจากแนวทางของคุณถาวรเนาะจ้ะแต่ว่ารออีก ชุดสรุปของเพิ่นมาเน้นๆเนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจอเอาแนวทางเพิ่นไปไว้ก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะอันนี้คือชุดเต็มของเพิ่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าหน่วยบนสูตรสองของเอสบายว่าซั่นเนาะจ้ะหน่วยบนสูตรสองชนอยู่ที่ห้าศูนย์แปดว่าซั่นเนาะจ้ะ อันนี้คือแนวทางหลักหน่วยข้างเทิงของแอดสบายเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางมาครบบนว่าซั่นเอาหลายๆอาจารย์มาโฮมกันเนาะจ้ะมาครบบนแล้วก็มาจับว่า เพิ่นชนกันอยู่ที่เลขหยังเนาะจ้ะเนาะมาครบบนเพิ่นชนกันอยู่มากที่สุดก็คือศูนย์ห้าแปดเก้าว่าซั่นเพิ่นก็เลยมาจับให้เนาะจ้ะศูนย์ห้าแปด ศูนย์ห้าเก้า เก้าศูนย์แปดและเก้าห้าแปดว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่ามาครบบนว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นเอามาจับมัดกันหลายๆอาจารย์เนาะจ้ะมีแอดเดนมีคนเมืองนักรบมีแอด เอ่อแอดอาร์ตเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากับเอามาจับมัดร่วมกันก็ได้ออกมาสามตัวแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นจับให้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางร้อยบนรัชนกเพิ่นบอกว่าสูตรเก่าเพิ่นเนาะจ้าเนาะหลักร้อยบน กลับมาเข้าสองงวดติดแล้วเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้คือสูตรเก่าเพิ่นเนาะจ้ะหลักร้อยบนว่าซั่นงวดที่แล้วมาแปดเนาะจ้ะเนาะงวดนี้สี่ห้าเก้าศูนย์อันนี้คือหลักร้อยบนสูตรเก่าของรัชนกมีโชคเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เลขเณรน้อยว่าซั่นเนาะจ้ะเลขน้อยน้อย เพิ่นมาแบบนี้เนาะจ้ะเลขเณรน้อยเนาะเพิ่นบอกว่าสี่เจ็ดแปด สองตัวสี่เจ็ดแปดสี่ แปดสามเน้นๆคือเจ็ดแปดว่าซั่นสี่เจ็ดแปดเนาะจ้ะเนาะกะเป็นแนวทางของเลขเณรน้อยว่าซั่นเนาะจ้ะแล้วแต่นำใจเด้อว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางเลขเณรน้อยเพิ่นบอกว่าแลนแปดว่าซั่นเนาะจากข้างเทิงเนาะกะแนวทางของเลขเณรน้อยว่าซั่นเลขเด็ดเณรน้อยว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดเดนโบเนาะจ้ะคู่บนว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าสองโตเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้าหนึ่งห้าหนึ่งหก สองห้าสองหก กันหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งสองห้าหกและหาเก้าสามโตแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเนาะจากแนวทางของแอดเลนโบเนาะค่ะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางอาจารย์สมเกียรติวสันต์จ้าเพิ่นว่าอาจารย์สมเกียรติเพิ่นบอกว่ารัฐบาลเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าสามตัวมีสามแปดเก้า สี่แปดเก้า หกแปดเก้า หนึ่งแปดเก้า เด่นเก่าข้างเทิงวสันต์จ้าพี่น้องจ้ากาพิจารณาเป็นแนวทางใดแต่ว่ายายไปสีกำมักเนาะจ้าแปดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางสองตัวล่างตรงๆบักหลายเพิ่นตัดทิ่มเบิดละพี่น้องเหลืออยู่ซ้ำนี่แปดห้า แปดสาม เจ็ดห้าและเจ็ดสามว่าซั่นเพิ่นตัดออกเบิดแล้วเนาะจ้าล่างตรงๆว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางใดก็ขอขอบคุณแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางมาดามแพรว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ มาดามแพรเพิ่นว่าวิ่งรูดเก้ากับสี่ว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มามีแปดเก้า แปดสอง แปดหก เก้าสอง เก้าหก ศูนย์สี่ สองสี่ สี่หกวัดใจ แปดเก้าสอง เก้าสี่หก สองตัวกับเก้าสี่ สี่เก้าเท่านั้นว่าซั่นชุดวัดใจของมาดามแพรเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าบนล่างเน้นๆมาแล้วผิดพลาดก็อย่าว่ากันเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ข้างเทิงแปดห้า ห้าแปดข้างล่างสามแปด แปดสามเท่านั้นเนาะซั่นจ้าจากแนวทาง บนล่างเน้นๆของอาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยล่างว่าซั่น เพิ่นว่าจังซี่พี่น้องมาเบิ่งงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าเก้าสองเนาะจ้ะงวดนี้เฮามาตามต่อจ้าเพิ่นให้มาแบบนี้เนาะจ้ามีแปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นจับได้เนาะกะ ผู้ใดรู้จักว่าแนวทางของผู้ใดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีเนี่ยเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นเขียนว่ารัฐบาลไทยว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอันอินตาแจ่มเพชรใจแสงเอ่ออินตาเพชรใจแสงเพิ่นบอกว่าของแท้แน่นอนเด้อว่าสั่นแค่แนวทางเท่านั้นหนึ่งกรกฎาคมหกห้าว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มากข้างบนเพิ่นบอกว่าเด่นสามเนาะจ้ะสามตัวสามเจ็ดเก้า สามหนึ่งเก้าว่าสั่นคู่โตดบนเพิ่นก็มีสามหนึ่ง สามเจ็ด สามเก้าและหนึ่งเก้ามาเบิ่งข้างล่างเพิ่นเนาะค่ะข้างล่างเพิ่นบอกว่าสามเจ็ด ห้าสอง ห้าสามเน้นตัวเดียวก็คือสามเจ็ดข้างบนเน้นสามเก้าข้างล่างสามเจ็ดเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของอินตาเพชรใจแสงเนาะค่ะของแท้แน่นอนเด้อว่าสันจ่าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปุ๋ยเนาะค่ะพี่น้องคะล่างว่าสันจ้าแอดปุ๋ยเพิ่นบอกว่าแลนเก้ากับสามว่าสันเนาะจ้าสองตัวเก้าสาม เก้าห้าและเก้าแปดว่าสันเนาะจ้าเนาะอันนี้คือแนวทางของแอดปุ๋ยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดแพนแพนสูตรล่างว่าสันจ้าเพิ่นว่าสองโตมาหนึ่งโตว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะแค่แนวทางเท่านั้นเด้อว่าสันแอดแพนแพนเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าสี่กับสองมาโตมาสองเนาะจ้ะงวดนี้สามกับห้ามาตัวว่าสันจากแนวทางแลนลางสองตัวมาหนึ่งตัวของแอดแพนแพนเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางหลักหน่วยของอาจารย์กฤษณะเนาะค่ะเนาะหลักหน่วยบนว่าสันเนาะจ้ะอาจารย์กฤษณะเพิ่นว่างวดนี้ชนอยู่ที่แปดกับศูนย์เนาะจ้ะมาได้ตัวใดตัวหนึ่งหลักหน่วยข้างเทิงว่าสันเนาะจ้ะเนาะจากแนวทางของอาจารย์กฤษณะเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด็ดปีชาโจสิบหน่วยข้างเทิงว่าสันสิบหน่วยบนเนาะค่ะสิบหน่วยล่างแง่ภาษีน่าจะลงให้แล้วเนาะจ้ะสิบหน่วยบนคือเจ็ด แปด เก้า สองมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสันเพิ่นนะบ่แม่นเพิ่นเน้นเจ็ดกับสองที่พี่น้องเพิ่นขีดไว้เนาะค่ะเนาะจากแนวทางสิบหน่วยบนปีชาโจเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าคันยายไปสีอ่านตัวเลขผิดขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะอันนี้เจแตวหน้ากองฉลากเนาะค่ะเนาะสองตัวเทิงเพิ่นพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเลยเนาะจ้าผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเพิ่นหลายเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มีเจ็ดสองฮอดเจ็ดแปดเนาะจ้ะสี่สองถึงสี่แปด หนึ่งสองถึงหนึ่งแปดเนาะจ้ะสามตัวเพิ่นก็สิมีแปดหนึ่งห้า แปดเจ็ดห้า ศูนย์หกเก้า เก้าหกห้า แปดหกเก้า หกหนึ่งแปด หกศูนย์ แปดศูนย์หก สองห้าแปด ศูนย์หกหนึ่งและสี่หกหนึ่งจากแนวทางเจแตวนากองสลากเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเลขย่ามนำโชคว่าสั่นเนาะจ้ะฝากไว้พิจารณานำเด้อว่าสั่นวันศุกร์คือหกย่ามอาทิตย์คือหนึ่งวันอังคารดาวใหญ่คือสามว่าสั่นหกหนึ่งสามว่าสั่นเนาะจ้ะเนาะจากแนวทางเลขย่ามนำโชคว่าสั่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนฟินิกซ์ว่าสั่นจากแนวทางของรัชนกเนาะจากงวดที่แล้ววิ่งเจ็ดบนเนาะจากเขาศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องวันนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งหาบนเนาะจ้ะเนาะจากผู้ใดแนวทางวิ่งบนตัวเดียวของรัชนกเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ร้อยบนรัชนกว่าสั่นเนาะจ้าผู้ใดรอเลขเล่าเพิ่นกะ ใจเย็นๆเนาะจ้ะเพิ่นยังบ่ทันได้ลงมาเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าร้อยบนว่าซั่นให้เจ็ดหลุดไปอยู่หลักหน่วยเนาะค่ะเนาะหลุดไปอยู่หลักหน่วยสองงวดแล้วเนาะค่ะเนาะงวดนี้วิ่งห้าบนว่าซั่นจ้าพี่น้องห้าหลักร้อยคือห้าว่าซั่นจ้าสิหลุดไปอยู่หลักหน่วยอีกบ่พี่น้องกะลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะจากแนวทางร้อยบนรัชนก ให้ สองงวดแล้วเนาะจ้าหลุดไปอยู่หลักร้อยเนาะหลักหน่วยเนาะจ้าเนาะจากหลักร้อยหลุดไปอยู่หลักหน่วยงวดนี้สิอยู่หลักร้อยหรือสิหลุดไปอยู่หลักหน่วยคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางร้อยบนรัชนกมีโชคเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางร้อยบนว่าซั่นร้อยบนอาจารย์คมงวดที่แล้วกันหลุดเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้สี่หลุดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้ร้อยบนอาจารย์คมให้ศูนย์ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะจากแนวทางหลักร้อยบนอาจารย์คมเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่สามตัวบนตรงโตดว่าซั่นเนาะจ้าเนาะสามตัวบนตรงโตดว่าซั่น งวดที่แล้วเข่าบ่พี่น้องงวดที่แล้วเข่าตัวโตดเนาะจ้าเนาะศูนย์เจ็ดแปดว่าซั่นเนาะจ้าเฮามาเบิ่งจ้างวดนี้เพิ่นให้มาแบบนี้เนาะจ้า สามหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้า สามสองแปด สามสองเก้า ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งเก้า ห้าสองแปด และห้าสองเก้าจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางไรเนาะค่ะเนาะจากแนวทางสามตัวบนตรงโตดคันเว้าเร็วก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางลางว่าสั่นแหลมเลยว่าสั่นจากแนวทางของ แอด เค อี เนาะจ้ะสองตัวมาหนึ่งตัวว่าสั่นเนาะจ้ะงวดที่แล้วสองกับสามว่าสั่นจ้ะมาสองเนาะจ้ะพี่น้องจ้างวดนี้สามกับสี่ชนกันหลายอาจารย์อยู่ที่สามเนาะค่ะพี่น้องเนาะกพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะจากแนวทางของ แอด เค อี ล่างว่าสั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดขิงเนาะจ้ะสายทหารแอดขิงเนาะจ้ะแต่ว่าลานท่องแอดขิงยังบ่มาเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าสายทหารแอดขิงเนาะค่ะเจ็ดว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเจ็ด ขอให้ทุกคนจงโชคดีจ้าว่าซั่นจากแนวทางเลขวิ่งสายทหารแอดขิงเนาะจ้ะเอ่อแอดขิงนี่เพิ่นให้มาเลขวิ่งมาสองอย่างเนาะจ้ะเป็นเลขวิ่งสายทหารและเลขวิ่งลานทองของแอดขิงเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นให้มาตาสายทหารลานทองยังบ่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายใบซีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังและให้กำลังใจยายใบซีมาตลอดเนาะจ้ะก็ขอให้เฮงๆรวยๆสุขผู้สุขคนเนาะค่ะเนาะว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดยายไพศรีก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า